ทีมงานสาวกรี๊ดลั่นหลังจับฉลากได้ของชมพู่อารยาโอนเงินให้ทันทีจุกๆ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้สำหรับชมพู่อารยาเอฮาเกต ที่ถึงแม้ว่าจะอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ความฮอตยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอีกทั้งปัจจุบัน สาวชมพู่นั้นยังมีชีวิตที่ดีราวกับเจ้าหญิงเลยก็ว่าได้หลังแต่งงานกับสามีน็อตวิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์กระทั่งได้มีลูกชายฝาแฝดอย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุ มาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับทั้งคู่ และเมื่อช่วงปีใหม่ทางด้านชมพู่อารยาน็อตวิศรุตยกครอบครัวบินลัดฟ้าเที่ยวประเทศฟินแลนด์ ฉลองเทศกาลปีใหม่ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนที่ดูจะแฮปปี้สุดๆนั้นก็คือลูกชายฝาแฝดอย่างน้องสายฟ้าน้องพายุ ที่ชื่นชอบอากาศหนาวกันแบบสุดๆล่าสุดทางด้านชมพู่อารยาหลังกลับมาจากเที่ยวก็มาอัดรายการที่สตูดิโอโพลีพลัส งานนี้เลยได้มีการจับฉลากย้อนหลังของขวัญปีใหม่กัน ซึ่งรางวัลที่หลายๆคนรอคอยก็คือของทางด้านชมพู่อารยาและต้องบอกเลยว่าทีมงานสาวที่จับฉลากได้ของชมพู่อารยาถึงกับกรี๊ดลั่นเพราะทางด้านชมพู่อารยา โอนเงินให้รางวัลทันทีต่อหน้างานนี้วันต่อมาทีมงานคนดังกล่าวถึงกับถวายน้ำ100 ขวดเพื่อแก้บนกันเลยจ้าทำเอาชาวเน็ตอยากรู้ยอดจำนวนเงินชมพู่อารยาโอนให้ทีมงาน ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าระดับแม่ชมไม่ต่ำกว่าหมื่นแน่นอนรวมถึงการแก้บนด้วยน้ำแดง100 ขวด ก็ต้องเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากพอสมควรเลยจ้า